กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง Tomza Panning Show มารายงานตัวครับผมมาพ่อแม่พี่น้องวันนี้ วันนี้จะเป็นเมนูเมียงเมียงน้อยพ่อแม่พี่น้องแอ๊ปป๋าเนาะ ป่าธรรมชาติพ่อแม่พี่น้องป่าซิวป่าซิวห้วย น้ำมันแห้งแล้วเนาะ เปิ่นเอาหิงไปซ่อนพ่อแม่พี่น้องโอ้ยป่าซิว อืม แม่อุ้ยเอาหิงไปซ่อนพ่อแม่พี่น้องอืม ด้านขวามือของต้อมเป็นผัดเผ็ดครับ ผัดเผ็ดขาหมูเลาะ ผัดเผ็ดขาหมูเลาะ อืม อืมหอม ผัดเผ็ดเข้มข้นขนาด ป้อแม่พี่น้อง อืม <coughs> วันนี้ฮ้อน ป้อแม่พี่น้อง เพิ่งจะครึ้มฟ้าครึ้มฝน ตอนช่วงบ่ายๆ อืม ไปตัดต่อลือต่อจังหวะ จังหวะขาบเกลียวเตียงเตียงบายบายพอดีปอแม่พี่น้อง มันงานมันใกล้จะแล้วแล้วไอ้เนี่ยก็เลยเอาขึ้นมาแล้วเนี่ยโอ้ย จะเป็น <laughs> จับจังหวะเตียงเตียงบายบายหน้าห้องเนี่ย เชฟมือหนึ่งเนี่ยผมหมายไปน้อง เชฟใจแก้ว มือหนึ่งกับข้าวเมียงๆ หอม ถึงพริกถึงเครื่อง ปลาซิวน้ำห้วยผมหมายไปน้องจะเป็นปลาซิวใหญ่ มัน กินข้าวไปแล้วก็จะตกสลวนปอแม่พี่น้องฝนนะ อืม บ่ต้องฮ้องว่านี่เป็นป๋านะ หันก็อ่ะ อืม ใผเป๋นวัยรุ่น ใผเป๋นวัยรุ่นยุคเก้าศูนย์ยุคแปดศูนย์นี่นะ ต้องจ๋ำเสียงรถคันนี้ได้ ป้อแม่ปี้น้อง เบล เออมันจะมีเบลกับเบลอาร์เนาะป้อแม่ปี้น้อง ถ้าไปอู้กับคนรุ่นใหม่นี่บ่รู้จัก สมัยนั้นไทยได้ครับเนี่ยโอ้โหโคตรเท่อะ เทหน้าโนวาเนี่ยนะป้อแม่พี่น้อง ไปได้ครับมีสาวๆกรีด เขียวปัดเลยผมไม่ต้องมืดมากขนาด เสียงนี่เป็นเวฟ บ่เวฟร้อยกับเวฟร้อยสิบประมาณพี่น้อง <laughs> แต่ถ้าเป็นเสียงดีมจะเป็นแบบหนึ่งผมไม่พี่น้อง ช่วงหน้าร้อน ก็ ค่อนข้างที่จะตัดมันน้อยเน้อพ่อแม่พี่น้อง เป็นบางครั้ง <laughs> เป็นบางครั้งเหงื่อมันออกนักล่ำเนาะพ่อแม่พี่น้อง เช็ดๆซับๆใช้ผ้าขาวม้าเช็ด ส่วนมากที่ที่ตัดออกนี่ก็จะ ก็จะเป็นช่วงเช็ดเหงื่อกับ กับ กับรถที่เพิ่น รถที่เพิ่นขายมาเต้าพ่องขายของห้อง อืม กับข้าวเหนียว บ้านต้อมตอนนี้ผม สาวน้อยสาวใหญ่ หนีเข้าป่าเข้าดง เข้าไปทางไหน <laughs> เอากระสอบทรายไปเกิดน้ำเหมียงบ่ไหมพี่น้อง ถ้าเข้าไปทางไหนบุญน่ะ ก็จะ ห้องน้ำเหมียงมันก็จะใหญ่น้อยผมพี่น้อง ที่เปิ้นที่มันไหลมาจากห้วยมันไหลมาจากอ่างไหลมาอย่างอย่าง ห้องจะใหญ่น้อยเวลาเกิดมันก็จะน้ำก็จะหนักน้อยเนาะ ปาลูกไปหลานสาวน้อยสาวจีสาวแก่สาวอย่างสปะประมาณพี่น้อง ปากันไปแจน้ำไปเล่นน้ำเนาะละอ่อนน้อยละอ่อนอย่างม่วนกันขนาด <laughs> นี่แหละชีวิตคนเฮาผมไปน้องบ้านนอกบ้านนาผมไปน้องเนาะก็อู้ทำซื่อกับบ้านใกล้ป่าใกล้เขา เวลาหน้าฮ้อนมานี่ก็โหก็ได้เปรียบขนาดผมไปน้อง บ้านต้อมนี่ก็น้ำตกหนักผมไปน้องน้ำตกเอย แหล่งธรรมชาติเอยที่เย็นๆเนาะ เอ่อบ่กองฮ้อนมาก็เข้าป่าหาแหล่งน้ำแหล่งหยังไปเล่นเนี่ยกันปาลูกปาหลานไปเล่นกันผมไปน้องม่วน นั่งซาเล้งไปเป็นบางครอบครัว รถกันเดียวมีผวงข้างพ่อแม่พี่น้องลูกเอยหลานเอยลุงป้าน้าอาเอยสปาพ่อแม่พี่น้อง ซ้อนนั่งกันไปนะเนาะทอมถึงได้บอกใจชีวิตที่มีความสุขพ่อแม่พี่น้อง บ่ต้องจำเป็นมีครบอย่างมากมายพ่อแม่พี่น้อง กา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 เฮาหันเป็นบางครั้งครอบครัวอื่นเปิ้นม่วนเปิ้นมีความสุขกั๋นนั่งซาเล้งไปเล่นน้ำกั๋นเด้เนาะ ไปกั้นน้ำเหมืองใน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 ป่าก็ไปไปเล่นกั๋นเนาะ ต้นไม้มันนัก ด้านข้างก็เป๋นนา แหมด้านก็เป๋นข้าวไม้ ข้าวไม้มันนัก ป้อแม่ปี้น้อง แล้วน้ำไหลมาแล้วมันเย็น ป้อแม่ปี้น้อง หันเปิ้นนั่งซาเล้งไปละอ่อนไค่หัวเล่นม่วนกั๋นหยอกล้อกั๋นในรถ อ่า ขนาดเฮาหันเฮายังมีความสุขเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ความสุขเฮานี่หาได้ง่าย ป้อแม่ปี้น้องเนาะ ใจ๊ชีวิตหื้อมีความสุขเน้อเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง มันมันเวลาเฮาสุขแล้วก็เวลาเฮาใจ๊ชีวิตอะมันก็ม่วนอกม่วนใจ๋เนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ จะได้ก็ก็ก็ต้องสากะฮักทุกคนเน้อเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ก็โอเคครับผมเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ฝนมันจะตกอบอ้าวขนาดเนาะ <laughs> นั่งอยู่บ่ได้เหงื่อก็ออก กล้องต้อมก็จะดับแล้วเนาะ ก็ต้องขอตัวลำลาไปก่อนเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ปะกั๋นคลิปหน้าครับ กราบสวัสดีครับผม